นักคิดอ่านเขียนเรียนรู้เรื่องราว กิจกรรมรักการอ่าน นักคิดอ่านเขียนเรียนรู้เรื่องราว แต่ละสัปดาห์ ครูนำเสนอบัตรคำ โดยพานักเรียนอ่านบัตรคำที่ครูต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้ ซึ่งมีลักษณะคำที่หลากหลาย ครูนำบัตรคำเหล่านั้นวางใส่ในตะกร้า วางไว้มุมรักการอ่านในห้องเรียน ช่วงเวลาพักกลางวัน นักเรียนที่สนใจการอ่าน มามุมรักการอ่าน แล้วเลือกหยิบคำที่ตนเองชอบและสนใจอ่าน สามถึงห้า คำ มาเขียนเป็นประโยคหรือเรื่องราวตามความสามารถของแต่ละคน ลงในใบงานที่ครูเตรียมไว้ให้ คุณครูตรวจสอบความถูกต้องของประโยค เรื่องราวที่นักเรียนเขียน และแนะนำเพิ่มเติมในจุดที่บกพร่อง
ปูนา
นักเรียนอ่านเรื่องราวและประโยคให้เพื่อนๆฟัง
ฉันเห็นปูนา รถไฟ ฉันเห็นรถไฟไก่แจ้ฉันเห็นไก่แจ้ ฉันมีปลาตาโต สองตัว กางเกงพ่อมีกางเกงสองตัว มื้อเช้าฉันกำลังกินมื้อเช้า ปูนาขาเกฉันเห็นปูนาขาเกไม้เท้าปูมีไม้เท้าตาโต ฉันเห็นปลาตาโต ทะเล ฉันไปทะเล ปูนาปูนาป้าเห็นปูนากาแฟกาแฟ พ่อกินกา แฟ
ครูนำผลงานนักเรียนจัดแสดงและมอบรางวัลนักเรียนยอดนักอ่าน นักเขียนประจำสัปดาห์ นักเรียนใช้เวลาว่างในช่วงพักกลางวันให้เกิดประโยชน์ และได้สนุกกับกิจกรรมรักการอ่าน นักคิดอ่านเขียน เรียนรู้เรื่องราว